สวัสดีครับเอกลักษณ์พาราไวท์ตรังนะครับวันนี้ก็7 สิงหา 64นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ใช้พาราไวท์นะครับ หนึ่งนะครับต้องทำความรู้จักก่อนนะครับว่า พาราไวท์คืออะไรนะครับ นี่ครับพาราไวท์ก็คือ ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ข้างขวดระบุชัดเจนนะครับแล้วก็ ใบรับแจ้งเลขที่รส.1456/2560 กรมวิชาการเกษตรนะครับแล้วก็ พาราไวท์นะครับรินใส่ภาชนะที่สะอาดนะครับย้ำต้องสะอาดนะครับ รินลงไปแล้วก็อุปกรณ์การทานะครับนี่ แปรงทาสี ที่แถมไปนะครับ จุ่มลงไปแค่ปลายนะครับ แล้วก็เบียดซ้ายเบียดขวาพอหมาดๆอย่างนี้ ครับแล้วก็หน้ายาง3 นิ้วมือเหนือร่องกรีดนะครับ ทาไปเลยนะครับทาเยอะๆ ต้นยางได้กินเยอะ ต้นยางก็สมบูรณ์เยอะสมบูรณ์เร็วนะครับ แล้วก็ทาเสร็จแล้ว พักกรีด1 วันนะครับ พักกรีด1 วันนะครับ ให้ต้นยางได้นำสารอาหารไปใช้ก่อน นะครับให้ต้นยางได้นำสารอาหาร ธาตุรองธาตุเสริมไปบำรุงตัวเองก่อนที่จะมาผลิตน้ำยางให้พี่น้องชาวสวนยาง นะครับเพราะว่าพาราไวท์ก็คือสารอาหารที่อยู่ใน16ธาตุอาหารที่ต้นยางขาดไม่ได้นะครับ โอเคแล้วก็สิ่งที่ได้รับจากการใช้พาราไวท์นะครับ1เมื่อตอนมากรีดนะครับเปลือกกรีดบริเวณนี้นะครับเปลือกจะนิ่ม นะครับแล้วก็เรากรีดแค่บางๆนะครับกรีดแค่บางๆนะครับประหยัดเปลือกนะครับแต่น้ำยางออกดี นะครับแล้วเราก็ได้กินนานๆนะครับไว้ลูกไว้หลานของเรากินต่อไปนะครับไม่ต้องไปปลูกใหม่ นะครับแล้วก็ดูนะครับบริเวณที่ใช้พาราไวท์มาอย่างต่อเนื่องนะครับเปลือกจะเสื่อมเร็ว นะครับแล้วก็เนี่ยบริเวณนี้ที่ผมเจาะให้ดูว่าใช้นานไปแล้วนะครับ จะมีน้ำยางไหมน่าจะแห้งไหมนะครับเนี่ยชัดเจนตอบชัดเจนนะครับ ต้นยางเสริมเปลือกชัดเจนนะครับแล้วก็ดูสีของต้นยางนะครับเมื่อใช้นานๆไป นะครับจากเมื่อก่อนต้นขาวต้นซีดนะครับแต่ปัจจุบันนะครับ เนี่ยขึ้นสีเขียวทั้งที่ว่าสวนยางสวนนี้นะครับกรีดผ่าแล้ง นะครับกรีดผ่าแล้งมาตลอดแล้วก็ทำคลิปมาอยู่ตลอดนะครับ ก็ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ จะเห็นต้นยาง ตัวนี้อยู่ในคลิป ย้อนหลังไปนะครับโอเคแล้วก็ดูแล้วกันนะครับสีต้นยางก็จะเขียวนะครับต้นยางก็จะโตไวครับใบยางชัดเจนนะครับดกดำนะครับสิ่งที่ได้รับจากการใช้พาราไวท์แล้วก็ต้นยางที่เพิ่งเปิดกรีดลักษณะอย่างนี้นะครับทาที่เปลือกได้เลยแต่ต้องใช้ในปริมาณที่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเปลือกยังหนา ทาแบบนี้นะครับ โอเคท่านใดที่ สงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิป นะครับ โอเคผมเอกลักษณ์พาราไวท์ตรังนะครับ รายงาน